สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกับมือช่อง Dreamy jung Channel วันนี้นะคะจะรีวิวของที่ซื้อมาค่ะ ซึ่งก็จะไม่บอกก่อนว่ามันเป็นอะไรให้มารอรุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือของที่ซื้อมาใส่เป็นถุงของโรบินสันมาค่ะ ก็อันแรกก่อนเลยเนาะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นอันนี้ค่ะ เป็นปากกา ปากกากากเพชรค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสีสีค่ะ มี สีส้ม สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีม่วงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเปิดมาก็เขียนได้เลยค่ะ คือมันเห็นชัดเลยนะว่ามันเป็นกากเพชรค่ะ และดูรอบๆนะ มันก็จะแบบสวยมากเลยนะ น่าจะเป็นของซากุระเนาะ อันนี้คือเอามาสีสีค่ะ ก็จะเป็นสีม่วง สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันเลยเนาะ อย่างต่อไปก็จะเป็น พวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจของอะไรสักอย่าง เฮ้ยมันมีหลายลายมากเลยนะ ในนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หกลายค่ะ ก็จะเป็นลิปสติก สตรอเบอรี่ คุกกี้ รองเท้า โดนัท แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ อันเนี้ยนะคะก็จะมีราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะต่ออันหนึ่ง อันนี้ก็ซื้อเป็นรองเท้ามาค่ะ ก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะคะ
Okay.
แกะไม่ได้เลยค่ะ ไปค่ะ โอ้ย มาดูกันว่าเนื้อ มาดูกันค่ะว่าเนื้อของพวงกุญแจเป็นยังไง อุ้ย โอ้ยเอาไม่ออกเอาไม่ออก อ่าได้แล้ว ได้แล้วค่ะ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่น่ารักมากเลยนะ เป็นแบบแลบลิ้นแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ อันนี้น่ารักมากเลย สองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือค่ะ มีทั้งหมดสี่อัน ของอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ เป็นพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ก็จะมีเป็น ปลาอะไรสักอย่าง ก็จะมีเป็นปลาค่ะ มีเป็นปลา มีเป็นผึ้งอ่ะ มีเป็นปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีเป็นม้าน้ำค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เอาออกมาก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วมันก็แบบ ใส่ไป นี่นะคะ ก็จะเอาหนังสือมาแล้วก็เอามา ใส่ สมมุติเราอ่านหนังสือหน้าไหนอยู่ไงเราก็คั่น อุ้ย เนี่ยน่ารักมากเลย อันนี้เนี่ยก็คือทำสมมติให้เฉยๆ เพราะว่าถ้าหนีบแบบหนีบจริงๆ มันต้องหนีบกับอันนี้ ก็กลัวที่คั่นหนังสือหักค่ะ จบ โอเค อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลย เป็นอันนี้ค่ะ มันใส่ปลอกไว้อยู่อะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเอาอันเนี้ยนะคะ สิ่งนี้ก็คือมันเอาไว้แปะกับผนังใช่ไหม เอาสีเขียวๆเนี่ยค่ะ แปะกับผนัง จากนั้นตอนมืดไม่มีไฟแล้วเนี่ย อันนี้นะคะก็จะเรืองแสงค่ะแบบเห็นแบบฟุบฟุบฟุบเลยก็จะสวยมากแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดไปตรงไหนของบ้านดีก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะมีราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะเลยว่าอย่างต่อไปเนี่ยมาเป็นเซตแน่นอน ให้ดูอย่างหนึ่งสองสาม เซตหนามากเลยทุกคน เซตมันก็จะประมาณนี้ค่ะ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้ จากไดมอนด์ค่ะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีละอันเลยนะคะ อันแรกก็จะเป็น แบบนี้ เหมือนเป็นโพสต์อิทค่ะ เอาไว้เขียนอะไรแค่นิดเดียว เพราะว่าอันนึงมันก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ แต่ว่ามีความหนาอยู่ระดับหนึ่ง มองไม่เห็นหรอก <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นพวก ถ้วยชาม ถ้วยชามไหจานอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งสวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากเลย อย่างต่อไปค่ะ ก็คล้ายๆกัน ก็จะเป็นโปสต์อิทเหมือนกัน คือทั้งหมดที่มันเป็นเซตนะ ก็จะไม่ได้เลยว่ามันกี่บาทค่ะ <laughs> เรื่องนี้สวยมากเลยค่ะ ก็จะมีแมวดำแล้วก็แมวขาวค่ะ น่ารักหมดเลย เป็นตอนที่มันนอนค่ะ แบบ นอนเลย เราจะไล่จากด้านหน้าก่อนเลยนะ อันนี้คือไม่เห็นเลยว่ามันคืออะไร มันคืออะไรอะ ข้างหลังมันเป็นแบบเก้าอี้เป็นเอ่อ อะไรอะ กระเป๋าสมุดโน้ตของขวัญ แล้วก็กล่องดินสอค่ะ มันคืออะไรอะเปิดเลยนะ ก็น่ารักมากเลย เนี่ยมันเป็นแบบ น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยมันแบบน่ารักมากเลยค่ะ แบบสายรุ้งอะไรหัวใจแฮปปี้หมีออกมาจากกล่องของขวัญไอศครีมเต็มไปหมดเลย ชอบมากขอบคุณค่ะ น่ารักมากค่ะ อะไรอ่ะหยิบมาเลยนะอันไหนด้านหน้าสุดอ่ะ อันนี้ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอยากรู้อ่ะโอ๊ยแต่ด้านหลังเหมือนจะรู้แล้ว อ่ะใช่เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นที่แปะชื่อเพราะว่ามันมีเขียนด้านหลังแล้วไงว่าวิธีมันคือยังไงมันคืออะไรอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือรู้หมดเลยแบบเมื่อกี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลยอันนี้มีหลายลายมากเลยอ่ะมีกี่อันอ่ะ มีหลายแผ่นเลยว้าย อันใหญ่เนี่ยก็จะมีหกอัน แล้วก็ส่วนอันเล็กฝั่งนี้น่ะที่มันเป็นแบบอันเล็กไม่ใช่อันใหญ่นี้นะก็จะมีเก้าอันค่ะแล้วก็อันใหญ่อีกสอง แล้วฝั่งนี้ค่ะก็จะเล็กกว่าด้านนี้อีกก็จะเป็นหกอันค่ะ ก็ไล่มาข้างล่างเนาะ ก็จะเป็น สี่อันค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อย่างต่อไป กลัวเห็นมากเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ ถ้าเปิดมาต้องรู้แน่เลย เปิดอันหนึ่งสองสาม โอ้ย น่ารักมากมันเป็นที่แปะโน้ตอ่ะแล้วมันเป็นลายแบบลายดินสอด้านนี้คือแบบมีหน้าตานะแล้วด้านนี้คือไม่มีหน้าตาค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักอ่ะอันนี้นะคะก็เอาไว้แปะกับโน้ตโอ้ยน่ารักต่อไปนะคะอันสุดท้ายก็รู้แล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่หลังสุดมันเป็นที่คั่นหนังสือเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบใสๆเนาะแล้วก็จะมีลวดลายแค่นิดเดียวค่ะก็จะเป็นตามรูปด้านหลังนี้เลยก็จบไปแล้วนะคะกับเซตกล่องอันนั้นก็ไปดูอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ อย่างสุดท้าย นะคะก็จะเป็น อะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นเกมค่ะเพราะว่าด้านหลังเขาแบบ มีเขียนว่าเพสโต คูเพชรเหรอ อันนี้ก็ไม่เคยเล่นนะก็ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองลองไปโหลดเองนะแต่คือ ไม่เคยเห็นเลยว่ามันเป็นแอปอะไรอะไม่รู้จักแอปนี้ อันนี้นะคะมีหลายลายให้สะสมมากเลยก็จะมีหกอันใช่ไหม นี่ก็จะเป็นด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้นะเขาบอกว่าไม่เหมาะกับเด็กสามขวบลงไปเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเอาเข้าปากหรือเอาอะไรก็จะไม่ปลอดภัยค่ะเด็กเด็กหกขวบลงไปเนาะก็ต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนค่ะ ไม่แต่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบหมาใช่ไหมมันเป็นพวงกุญแจได้นะเพราะเห็นมันมีเชือกด้านข้างนะคะคลิปนี้สนุกไหมเอ่ยเพราะว่าที่หมดเร็วเนี่ยเพราะว่าหมดแล้วค่ะ ถุงนะคะก็จะเอาไปใช้เป็นรีไซเคิลต่อค่ะก็เอาไปใช้ซ้ำหลายๆครั้งเนาะ ก็จะบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเป็นเหมือนแบบ คลิปที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรคือแบบไม่ได้เปิดดูก่อนอะไรเลยนะแบบ แบบตื่นเต้นมากค่ะแบบ คือถ้าไม่ตื่นเต้นก็ไม่รู้แบบจะยังไงแล้วอะเพราะว่ามันสวยทุกอันเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย